นายช่างมาแล้วช่างต้อม นายช่างจากศูนย์บริการซานี่ วันนี้ มา ทำการเคลมตรวจเช็คสภาพร่างกายให้กับ สองหนึ่งห้า ซี ของฟ้าบันดาล คันที่ป๋าตะวันนะครับเป็นคน ขับ น่าจะตัวเดินรูดนะครับ ข้างขวาเนี่ย พิการข้างหนึ่งครับ ต้องเกี่ยวต้องพยุงตัวเองขึ้นมาจาก ด้านล่าง มาเคลมกันที่หน้างานครับ หน้าบ่อเลย งานขุดลอก สระ หนองแคนะครับที่ตำบลทุ่งจังหัน อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ อยากรู้ว่ามันเสียงยังไงตัวเดินรูดลองลองทำให้ดูหน่อย ป๋าตะวัน แค่ดันเฉยๆนี่มันไปไหม ย่างข้างเดียวบ้างเจ้าย่างข้างนี้บ้าง อ๋อเนี่ยนี่เสียงเป็นแบบนี้
มาครับบางทีเลยครับ
อาการนี้คืออะไรช่างต้อม เผารูด <laughs>
ไหนอ่ะ
กลับไปขึ้นกลับไปขึ้น
จะวิ่งมาพี่ครับจะวิ่งมาพี่
บอกเอากลับไปหน่อยนึงมาที่ได้เอาโฮมรถน้ำ
เออจะวิ่งมาเลยครับจะวิ่งมาเลย วิ่งมาเลย เลย
อ่า
ข้ามมาเลยครับข้ามเลย หมดลอยเลย เดินเลยครับ
นี่ครับส่งงานนะครับส่งงานบริษัท
ผมถ่าย ไปไหนจอชัด
ว่าอาการนี้ก็คือ เพลารูด พอรูดปุ๊บโทรไม่ถึงสามสิบนาทีเลยมาถึงแล้วเด็ ไวเหลือเกินช่างต้อม
แจ้งว่าซีนปูบัวเด้อน้ำมันเกียร์บ่มีนะตอนนั้นนะ มัน บอกว่าเนาะ เป้าลูกซีนปูบัวครับ น้ำมันเกียร์ปกติ
เป็นไงช่างต้อม น้ำมันเกียร์ปกติก็คือ
น้ำมันเกียร์ปกติ
แค่เพลารูดเฉยๆ
ครับ ออกง่ายๆเด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย
<laughs>
ออกบ่ได้นี่ งานเขาเลยได้เนี่ย
คันนี้นี่ยังไม่เคย ยังไม่เคยถอด แต่ของป๋าจอนี่สองข้างไปเรียบร้อยแล้ว
ของบักเบียก็บ่เคยถอดมันของบักเบีย
ตัวสองร้อยยังบ่เคย แต่ว่ายางแท่นเครื่องนี่แหล้วคือผีเขาว่ายาง
<laughs> สั่นเดือดเดือดเดือด
นี่สิ เฒ่าแก่เจ้าบอกให้เปลี่ยนตัวเปลี่ยนซะเลย
เป็นไงพังบ่
ผมอยากย่อยมันนะฝาใหม่นะครับ หอมดี
อันนี้คือดีบ่นี่น้ำมันนี่
บ่ครับ เหม็นตอนนี้
<laughs> กลิ่นโชยเลยครับ
ปวดหัวเลยผู้ใดพิษกระบูนนี่เรียบร้อยเลยเลย
ซ้ำผักขาเลยติ
ก็ดำเหมือนมัน
ซ้ำพิษกระบวนผักขาได้หวะสังต่อม
เปลี่ยนได้
น้ำมันนี่เพิ่งเปลี่ยนในเดือนกว่า
แม่
เจ้าติมาเปลี่ยน
บ่ สั่ง
เราอยู่หนองใหญ่ไหม
อ๋อ
อ๋ออยู่สแกโพงกับผมแหล้ว
สแกพง ช่างต้อม
เปลี่ยนกลัวรถตอนนั้นเปลี่ยนตอนนั้นจักชั่วโมง
นะเตรียมตัวเปิดฝา
เอานายเปิดได้ เส้นจะทีอะไรอะไร
บอกกับที่ทางมาแล้ว
ขนาดช่างต้อมยังต้องพึ่งไสยศาสตร์เลยนะเนี่ย
เจ๊โอ้โหงานมาแล้วกู นี่มึงลงไปเลย ใส่โคตร หัวเรียบร้อย หลุดแล้ว หลุด โอ้ยว่าแล้ว
เจ้าที่เจ้าทางกับซอยหยังบ่ได้เด็ดนี่เนาะ
บ่ได้ครับ <laughs> จังหวะนี้ ไฟก็บ่มีมีไฟบ่นี่อยู่นี่
บ่แล้ว
ไปสนาม
โอ้ยบ่ได้เกิดแล้วไป <laughs> หลุยไปแล้ว ตู้เชื่อมอย่างเดียวเลยเนี่ย โอ้ย อ่า ตัวนี้เป็นไงบ้าง
มีสิบบ่
บอครับ เบิดแล้วหลุด
หมดสิบแล้ว
เรียบอาวุธโอ้ย
ไม่ออกนะครับสองตัว
บอกสองตัวก็จบแล้วครับ
จบเกมเล่นวะนี่
จบเลย มันต้องถ่ายคลิปทางในน้ำนะเรื่องของเรื่อง
ไฟก็อยู่พุ่นมานี่ อู้น่ะทางประปาพุ่น
โอ้ ไกลแท้
สรุปถอดไม่ออกก็ต้องเอารถไปหาไฟฟ้า
เพื่อที่จะเชื่อมน็อต
นะ ก็ใส่น้ำมันไปก่อน เดี๋ยว ค่อยไปเดินไปหาไฟฟ้านู้นแหละครับแคมป์ฝั่งนู้น
โอ้ยนุ่มเบียร์คือไหวเด้นุ่มเบียร์ มา
เดินลงมาลุยงานต่อ รอไปก่อนครับ นายช่างก็กลับไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่ก็จะให้จะโทรมาบอกล่วงหน้าให้เอารถ ไปหาไฟก็คือแคมป์ที่พักนะครับนู่นนะ ฝั่งตรงข้ามเลย มาสาดโคลนต่อ ปาตะวัน